สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ แอดลงให้ใหม่นะคะ ทุกคนกราบขอโทษขออภัยเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ทักมานะคะ พอเช็คแล้วนะคะ โอ้ผิดหลายที่เลยนะคะ โอ้ขอโทษขออภัยอีหลีเด้อค่ะแม่แม่กราบขอโทษขออภัยอีหลีเด้อค่ะ ไม่ได้ผิดที่อาจารย์นะคะ ผิดที่แอดนะคะ แอดเขียนผิดนะคะ แอดเขียนผิดค่ะ แต่ว่าตัวฟันตัวไอ้นี่นะคะ ถูกอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะได้แก้ไขหลายอันนะคะ มาผิดตัวเน้นซะด้วยนะคะหวยบ่แม่นมันสิออกตัวที่แอดเขียนผิดบ่ นี่นะคะ มีมีตัวที่แอดเขียนผิดนะคะสองตำแหน่งนะคะ ตัวที่แอดเขียนผิดสองตำแหน่งนะคะนี่สองตำแหน่งสำคัญเลยนะคะ ที่แอดเขียนผิดนะคะ ทุกคนนะคะ ก็เลยอัดคลิปให้ใหม่นะคะ อัดคลิปให้ใหม่เนาะแม่แม่เอาตายบ่บ่แม่นมึกซึมไปอันหน้าพุ่นดอกบ่เนาะบาดนี้ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะก็ยกเลิกนะคะ ยกเลิกยกเลิกอันนี้นะคะ ยกเลิกอันนี้มาดูอันที่ถูกต้องนะคะ แก้ไขถูกต้องนะคะ เช็คนะคะ หลายรอบแล้วนะคะ ทุกคนไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะคะ โอ้กราบขอโทษขออภัยอีหลีเด้อจ้ะขอโทษได้หลายจ้ะเอาดูกันใหม่นะคะ ดูกันใหม่คลิปนี้อ่ะมาเริ่มดูกันใหม่เลยนะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะห่วยบ่แม่นสีอันแตกสามตัวแล้วบ่จ้ะตัวที่แอดเขียนผิดนะคะบ่แม่นสิมาตัวแอดเขียนผิดบ่เนาะ อ่ะเริ่มให้ใหม่เลยนะคะ แนวทางอาจารย์ปัญญานะคะ ให้เด่น เก้าสิบ ฟันศูนย์นะคะ มาเต็มๆเลยนะคะ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์หนึ่ง เข้า ศูนย์หนึ่ง นะคะ สายสายรูดนะคะที่รอดนะคะ งวดนี้นะคะพิเศษเนาะก็เหมือนที่ได้ดูไปแล้วนะคะ อาจารย์ให้เด่นล่างด้วยนะคะ เด่นล่างเด่นบนนะคะ อาจารย์ฟันบนฟันล่างให้เลยค่ะ งวดนี้นะคะ พิเศษ summer sale นะคะ พิเศษแน่จักหน่อยนะคะ พิเศษใส่ไข่นะคะ ลองพินิจพิจารณากันดูค่ะ ทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ แต่ว่าอาจารย์ให้ล่างย่ามไหนอยากสิแม่นอยู่ด้วยค่ะห่วยบ่แม่นสิมาเต็มๆเลยบ่จ้ะลองเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูดูนะคะ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่อาจารย์ให้ล่างนะคะ เขาดีดีค่ะสุดล่างเรา นี่เนาะ อันนี้ก็ให้ดูย้อนหลังนิดนึงนะคะ ให้ดูย้อนหลังสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาติดตามเนาะงวดก่อนอาจารย์ก็ฟันเข้าที่ศูนย์นะคะ อันนี้คลิปนี้เป็นคลิปแก้ไขนะคะ เป็นคลิปแก้ไขเนาะเอามาดูอันที่ถูกต้องนะคะ มาดูผลที่ถูกต้องกันนะคะ วันจันทร์นะคะที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกคนก็เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรเลขอะไรเพิ่มเติมหรอกค่ะ เพียงแต่แอดเขียนผิดนะคะ ว้ายคือ ตำแหน่งสำคัญเลยนะคะ โอ้ขออภัยหลายๆจ้ะผิดที่แอดนะคะ ผิดที่แอดค่ะ แอดนี่แหละเป็นคนผิดค่ะตำลาวนะคะ วันจันทร์นะคะ งวดวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ให้เด่น แปดเก้า นะคะ บนฟัน แปด นะคะ บนฟัน แปด เนาะ แปดสี่ แปดห้า แปดหก นะคะ อันนี้คืออันที่ถูกถูกต้องนะคะ แปดสี่ แปดห้า แปดหก นะคะ เก้าห้า เก้าแปด แล้วก็ เก้าหนึ่ง ค่ะ อันนี้คืออันที่ถูกต้องนะคะ อาจารย์เน้นที่ แปดสี่ แล้วก็ เก้าแปด ค่ะ อาจารย์เน้นให้สองชุดนะคะ สองชุดคือ แปดสี่ แล้วก็ เก้าแปด นะคะ มาดูชุดล่างนะคะ ชุดล่างเด่นนะคะ เก้าศูนย์ ฟัน เก้า นะคะ อันนี้ก็ถูกต้องแล้วเนาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปด แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง ค่ะอ่าลองดูเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้นะคะเป็นชุดที่ถูกต้องนะคะ อันที่ผ่านมานะคะ แอดเขียนผิดไปสองอันนะคะ สองตำแหน่งนะคะ หวยบ่แม่นแปดห้าสิมาซะบ่น้อจ้ะ ว้าย โชคดีนะคะที่ เอฟ ซี ทักนะคะ แอดก็ดูในคลิปนะคะ แอดก็ไม่เห็นอะไรนะคะ ถามว่าแอดไปดูคลิปไหมตอนลงนะคะ ดูค่ะ แต่แอดไม่เห็นนะคะ เอาซอยแอดเบิ่งเด้อค่ะ มีตรงไหนสงสัยหรือยังไงนะคะ ก็ก็ทักบอกทักถามได้เลยนะคะ ตาไล่ค่ะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆจ้ะ ช่วยแอดดูหน่อยนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ ดูได้ค่ะ ทักทักทักบอกได้เลยนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็จะรีบแก้ไขนะคะ ก่อนหวยสิออก โอ้ยกราบขอโทษขออภัยอีหลีจ้ะ ห่วยแอดก็ว่าแอดมีสติเต็มร้อยแล้วค่ะ ตอนทำนะคะ ตอนทำแนวทางอาจารย์จะเห็นจังไดแล้วไปเห็นแปดห้ามาแต่ไสแล้วค่ะ ตัวเน้นนะคะ อาจารย์เน้นแปดเก้านะคะ อาจารย์เน้นแปดเก้า เอางวดก่อนนี่แอดเขียนของอาจารย์ผิดแปดศูนย์เนาะ มันยังมาเอ่ออิหยังก็ เอามันยังออกอิหยังก็ ศูนย์หนึ่งแปดแปดอยู่ เอาลองดูนะคะ ลองดูทุกคนเป็นแนวทางนะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ อันนี้ลงคลิปให้รอบที่สองนะคะทำไมถึงลงรอบที่สองนะคะ แอดเขียนผิดจ้ะ เขียนผิดนะจ๊ะ ก็เลยโอ้ ลงคลิปให้แม่ใหม่นะคะ เดี๋ยวขึ้นหัวข้อใหม่ค่ะ ไม่ต้องขึ้นหัวข้อแนวใดเนาะบาดนี้ อาจารย์ปัญญาแก้ไขบ่จ้ะหรือจั่งใดเนาะ อ่า เดี๋ยวตรงตรงลงบอกเพิ่นใหม่ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าอั่น ต้องขึ้นหัวข้อใหม่เนาะ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งไปแล้วเพิ่นก็แคปไปแล้วเนาะค่ะ โอ้ยบ่แม่นเพิ่นไปจัดแล้วบ่ น่าจะยังไม่จัดหรอกนะคะ เดี๋ยวลงให้แต่เช้าเลยนะคะ คลิปของอาจารย์ปัญญานะคะ คลิปของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนนะคะ ลงแจ้งบอกบอกกันในเด้อค่ะ เอานี่ค่ะ แคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะ อันที่ถูกต้องคือตามนี้นะคะ อาจารย์เน้นไปที่แปดสี่แล้วก็เก้าแปดนะคะแปดยังอยู่บ่ค่ะแปดยังฮอตโอ้ส้นกันอยู่บ่เนาะบ่แม่นสิมาแล้วบ่ค่ะ มันก็สิมาตัวแอดเขียนผิดนี่ตัวมีเก้ามีแปดเนาะจ้ะเนาะเอาลองเบิ่งจ้ะ อาจารย์ให้แบบนี้นะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ อาจารย์ให้นะคะ มีแปดนะคะ มีแปดมีเก้านะคะหวยหวยบ่หนีจากแปดจักเทื่อบ่จ้ะเจ็ดแปดเก้านี่บ่โอ้คือเดินดีแท้ค่ะช่วงนี้ ช่วงนี้เลขสูงเลขฮอตนะคะ ผสมกับเลขต่ำบ่ค่ะ พี่น้องเดินดีนะคะ เบิ้ลแล้วก็พี่น้องนะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เก้าหนึ่งก็สวยด้วยค่ะ เก้าหนึ่งนี่แต้มสิบนะคะ มีผิดแค่สองคู่แค่นี้แหละค่ะ แต่ว่าถ้าแก้ไขมันก็จะแบบดูเละๆไปหน่อยนะคะ แอดก็เลยเขียนใหม่เลยนะคะ เขียนใหม่เลย แถมมาผิดตัวเน้นด้วยสิ โอ้ย ไปเอามาแต่ไสละแปดห้าข่อย อาจารย์เน้นแปดเก้านะคะ เช็คหลายรอบแล้วนะคะ ถูกต้องแล้วจ้ะ ถูกต้องแล้วจ้ะแม่ๆ บ่ผิดแล้วจ้ะ บ่ผิดแล้ว ย่านถืกไห้หัวอยู่จ้ะ อย่าด่าหนูหลาย หนูสำนึกผิดบ่ทันจ้ะ ห่วย มึนแล้วจ้ะ เบิ่งแต่ซีรีส์บ่หลับบ่นอนหลาย อึนมึนงงหมดแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ บ่แม่นคิดหวยเด้ อึนมึนงงนี่บ่แม่นคิดหวยเด้ เบิ่งซีรีส์หลายจ้ะ เออค่ะ บ่ได้หลับได้นอน <laughs> ติดซีรีส์หนัก บ่หลับบ่นอนจ้ะ ตัวเลขก็เพี้ยนแล้วบัดตายบ่ข้อย โอ้ย เอฟ ซี ว่าบ่ไว้ใจแอดแล้วอะ โอ้ย แอดเช็คหลายรอบแล้ว โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคน เอาข้อยคือเขียนผิดดูแท้ช่วงนี้ ถามว่าแอดเช็คบ่ แอดก็เช็คแล้วค่ะ แต่แอดหั้นบ่เห็นค่ะ ดูหลายรอบมากเลยนะคะทุกคน เออ ก่อนจะลงคลิปอะค่ะ โอ้ ขออภัยเด้อจ้ะ เอาแคปเอาเลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขออภัยหลายๆจ้ะ ขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ แอดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีเด้อจ้ะ เอาไปพินิจพิจารณากันเบิ่งเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ